สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ เลิกงามยามดีนะครับกำลังจะ เดินทางไป สระบุรีนะครับ โดยรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ สระบุรีเลยนะครับ ครับนี่ก็มาถึง สระบุรีแล้วนะครับทุกคน ก็ โทรให้คุณก้องมารับแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รออยู่หน้าสถานีนะครับ คุณก้อง ก้องไม่กินชาบูเปล่า
คนมาเราดีใจ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากินข้าวเย็นกันที่ ร้านนมไม่มีหกนะครับ ซึ่งการสั่งอาหารเขาก็ ลดการสัมผัสนะครับ ด้วยการใช้สแกนบาร์โค้ดสั่งอาหารมาแล้วนะครับสปาเกตตี้ของเรา คุณก้องสั่งอะไรครับ
กะเพรากะเพราหมูสับเมนูสิ้นคิด
กะเพรา เข้า เข้ากับกูมากเลย คุณไหมล่ะ
อะไรคะ
สั่งอะไรครับ
หมูย่างจิ้มแจ่วค่ะ
โอ้โห มีแต่อีสานเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ แต่ละคน บรรยากาศร้านสวยมากครับทุกคน อยากให้มาตอนกลางวันนะครับ มาถ่ายรูปได้นะครับ คือสวยมาก ครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ มากินของอร่อยของสระบุรีอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือบัวเล็กบัวลอยนะครับ ซึ่งอร่อยสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสั่งกันครับ ซึ่งบัวลอยที่นี่นะครับ ก็จะต้มด้วยกระทะทองเหลืองนะครับ ก็จะได้รสชาติอร่อยแบบโบราณแท้ๆเลยนะครับ ถูกปากถูกใจนะครับสำหรับคนที่ชอบก็มาได้นะคะตลาดโต้รุ่งของสระบุรีนะครับ
บุรี
บัวลอยเล่บัวงาม คิดบัวกามแก้วกับตน ปลังเปล่งเคร่งยุคนสะทน นุด ดุดประทุม
วันนี้เราก็กำลังนั่งรถกอล์ฟเพื่อไปตลาดอะไรครับคุณไหม
ตลาด ตลาดรถไฟค่ะ
ตลาดรถไฟสระบุรีนะครับ ก็ มาได้นะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีรถกอล์ฟรับส่งนะครับ บรรยากาศแบบเยาวราชใช่ปะมีรถผ่านไปผ่านมานะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบสตรีทฟู้ดนะครับ ก็คือนี่แหละ ก็จะเป็นถนนคนเดิน แล้วก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาคล้ายๆเยาวราชตอนนี้เหมือนคนถ่ายไม่ใช่นะเหมือนคนกินนะจ๊ะ
มึงว่าไหมทำไม
อุ้ย <laughs> ไม่ได้ว่า เป็นเพื่อนรักกันแล้วเนาะ เพื่อนรักเกิดขึ้นที่สระบุรีใช่ไหมฮะ
มิตรภาพเกิดขึ้นที่สระบุรี
อ๋อ
มิตรภาพเริ่มต้นสระบุรีไง
จบที่ไหนฮะ หนองคาย
จบที่หนองคาย
มิตรภาพเริ่มต้นที่
สระบุรีแล้วก็จบที่หนองคายไงอย่าข้ามไปหนองคาย
จบที่หนองคาย นะฮะถนน
เพราะว่ามิตรภาพจะสิ้นสุดกันที่นั่น
ใช่ปะโอ้ยอันนี้โมจินี่ก็อร่อยอะครับ น่ากินมาก ของกินเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน โอ้โห
ดูน่ากินหน่อย
ใช่ปะ ดูกระเป๋าตังค์เรานะครับ กระเป๋าตังค์แพงมาก ซูชิก็น่ากินนะครับ เราจะสั่งชุดหม้อไฟเนาะ
จ้ะ
ใช่ไหมครับคุณก้อง
ใช่ครับชุดหม้อไฟ
ก็ไม่แพงก็ประมาณ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับก็จะมีเส้นด้วยกันห้าชนิดนะครับ จะมีเส้นเล็กเส้นหมี่ เส้นหมี่เหลืองแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็เส้นใหญ่นะครับแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ต้มตำที่ดีนะครับเส้นมะละกอจะต้องแบบสับสับใหญ่ๆนะครับก็คือจะตำอร่อยมาก
เกี๊ยว
หยุดเถอะอานนท์ หยุดแล้ว และแน่นอนครับร้านที่เราไม่ควรพลาดก็คือร้าน ก๋วยเตี๋ยวไข่หวานนั่นเองก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าเย็นตาโฟไอ้ที่เนี่ยครับมันจะ แปลกกว่าคนอื่นนะครับก็คือจะมีเครื่องต้มยำคือแบบขิงข่าตะไคร้มาเต็มเลยนะครับ อร่อยครับ ไม่เหมือนใครแน่นอนครับก๋วยเตี๋ยว ไข่หวานนะครับ ครับสรุปทริปสำหรับกรุงเทพสระบุรีในคราวนี้นะครับก็จะเป็นทริปเกี่ยวกับการตระเวนหาของกินของอร่อยในเมืองสระบุรีซะส่วนมากนะครับซึ่งเราก็มาอยู่ที่นี่ด้วยกันทั้งหกวันด้วยกันนะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับไปสู่โลกของความเป็นจริงแล้วนะครับก็คือ ที่กรุงเทพเราเองนะครับสำหรับใครที่แบบ อ อยากจะมากินตามหรือ มีสถานที่ของอร่อยๆนะครับก็สามารถแนะนำได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับ JRSpidery Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ